มอบให้เพิ่น
มอบให้เพิ่นซื้อดินที่หยังแม่บ่ซื้อเงินให้แม่ย้าน
ไปซื้อให้
ตรงนี้แบบมันออกในนี่ก็สิคนนะคิดเบิกนะ ผู้ดีผู้ให้ แบบนั้นดอก ดินก็ดินพ่อบ้านนั่นแหละดินเมียเพิ่น คนทุกข์นะ
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเด้อมื้อนี้เบาหลีก็มาหายายแก้วพี่น้องเนาะ ยายแก้วนี่เป็นอีกบทคนหนึ่งพี่น้องเนาะที่เมื่อก่อนเนาะถ้า FC เก่าๆกับเบาหลีก็น่าจะจำได้ เบาหลีเคยมาช่วยเราอยู่แต่ก่อนแต่ผัวเรายังพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ผัวเราเสียแล้วเบาหลีกำลังหากระฮู้จากคลิปได้พี่น้องเนาะคลิปของเขาซุมบ่าวต้าบ่าวแสน เบาหลีเบิ่งเลยฮู้ว่าผัวเราเสียเบาหลีเลยแวะมาเวียนมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เข้ามาแต่โดนๆแต่ก่อนเราสิไปเฝ้าอ้อยเอ้ยไปเฝ้าแคมป์ให้เขาเจ้าเด้แต่ก่อนบ่ริแวะเบิ่ง เราก็มีความสุขดีอยู่เมื่อก่อนนะเลยบ่ได้ถ่ายทำเรา พอมาบัดนี้ ผัวเราเสียแล้วก็จักเป็นจังไดพี่น้องไปมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องไป
สบายดี
อ้าว
สบาย
สบายดีเด้อแม่โดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
มีหยัง
สบายดี <coughs> คือมื้อนี้ฮะ
โดย
บ่ได้ไปหาแนวขายตั้งแต่เพิ่นอันมาซอย
เฮีย
พักผ่อน
จักแม่นหยังก็กล้องก็เฮียนี่
แต่เก่าก็หาหน่อไม้หน่อมันนี่แหละไปแลกข้าวคือเคยเห็นนะ
โอ้หาหน่อไม้น้ำมันไปได้เขา
แม่น เดี๋ยวนี้แหละเพิ่นเอาข้าวมาซอย40โลแล้วเพิ่นบ่ให้ไปไสเพิ่นว่าเพิ่นให้พักผ่อน
อื
เพิ่นอีตน
ม
แม่ก็สู้ตลอด
เป็นคนทางใดน่ะมาซอย ต่างประเทศบ่
บ้านโคก อันพวกช่อยนี่บ่บ้านโคกนะบ้านโคก
แม่นบ่
ผู้ใหญ่อะนะผู้ใหญ่เพิ่นที่ให้มาสอน
อันผู้ใหญ่เห็นบ่ อันผู้อันเอาเงินในที่ดินเห็นบ่ให้เพิ่นมาเบิ่งเองเบิดจริง
โอ้เพิ่นมาเห็นตัวจริง
เพิ่นหั้นบ่ได้เว้าหยัง มีแต่เพิ่นเอาเงินให้ซื้อดิน
โดย
แม่บ่มีดิน
เพิ่นมาฮอดลาวเฮาเลย
มาฮอดแม่ท่าสองมื้อ
ขี่ยนต์มาเลย
ขี่ยนต์บินมาเลย
เพิ่นลงตัวจริงเลยก็บ่เห็นบ่ซะในอันนะฮะ
เงินอีหลีเนาะ
แม่น
โอ้เพิ่นก็ดีอีหลี
เป็นได้อันผัวเจ้าเพิ่นเชียร์แต่ดนหรือบ่
หากว่า3 เดือน
3 เดือนแล้ว
3 เดือนนี่
อันนี้เขาก็บ่ฮู้เนาะแต่ก่อนน่ะเพิ่นสิอยู่ในแคมป์นั่นพี่น้อง
นั่น
แต่ก่อนน่ะสิมาเผาสวนอ้อยแรกๆเผาสวนอ้อยนี่
พอเท่านี้แหละ
แล้วล่ะขึ้นไปเผาแคมป์นั่นให้เขา
ถ้าเข้าแคมป์เนี่ยเพิ่นบริจาคเข้าทางนั้นนี่ก็หากิน
อืม
อยู่ซื่อๆค่าอยู่นี่
แม่นบ่ ไปเผาแคมป์
คันว่ายามตัดอ้อยตัดหยังแล้วเพิ่นให้เงินตัดอ้อยเฮ็ดเอง
แล้วไปเผาแคมป์แล้วเราออกจากแคมป์บัดนี้แล้วลงมาอยู่นี่คือเก่า
บ่ได้ออกแล้วแต่แคมป์เราสู้แล้วก็ยามบ่ได้แล้วเราหนักเข้าหนักเข้าแล้ว
อ๋อ
ก็ได้ออกแล้วหนีแต่หั่น
จำเป็นเนาะแม่
อ้าวจำเป็นแล้วก็
แต่ก่อนน่ะอยู่แคมป์ไหนก็
เด็กแคมป์มันนี่แหละ
โอ้ อยู่ในแคมป์
แคมป์นั่นแหละ2-3 ปีพวก2-3 ปี เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังบ่ได้เขาก็ให้ออกแล้วว่า
โดย
อันเขาจะให้อยู่
แล้วก็เลยกลับคืนมาอยู่นี่เนาะ
อันกลับคืนมาสิเชื่อได้แบบจำเป็นนะแบบกลับมาแล้วก็
ยังไม่ได้ปลุกตู้บ่ทำอินนะกลับมา
สิได้ปุ๊บถึงมาอยู่แต่ล่างเถียงนี่เราสู้นักแล้ว
อ๋อ
มีแต่บ้านแต่เมืองแล้วผู้นั้นผู้นี้มาส่องเบิ่ง มาอยู่นี่ผู้เดียวได้5 มื้อนะผู้เดียวเสียนะอยู่ในหัน2 มื้อ
อ๋อ
แล้วก็นี่เนาะเจ้าของเขาก็ให้ออกแล้วแต่เถียงหากบ่ได้ขึ้นเทิงอยู่แต่ล่างนะอยู่เตียงนี่เขาก็ยันตายแต่เนาะของเราก็มันตายรั่วตัวเรียวเลยมันเป็นไป
อ๋อ แล้วก็เลยออกมาอยู่เตียงอยู่นอกไปนี่
แล้วสติ เลยออกแต่ล่างเถียงตัวนี้แหละใส่ชาเล้งลงไปแล้วก็ลูกก็เอาไม้อัดนี่แหละปูในขี้ดินนี่นะเห็นอย่างท่านแล้วแบบเป็นแหง
อืมๆ
หากเราบลงสติ แบบเป็นแห้งแล้ว
ปูให้เราอยู่เนาะ
นอนในขี้ดินนะปูในขี้ดินนี่นะ
ปูนอนในขี้ดินเลย
เอาก็ได้เอานะข้างเดินไม้อัดอันนี้สามแผ่นนะปู ตายในขี้ดินใช่ว่าแหละ เด้ใครมันคุณไปไหนจริง
มีหลุมบุญบ่
นี่เบิ้ลชุดรถอะไรนี่เบิ้ลห้อง
ห้องพุ
บักอันเดียวนี่แหละมันเหตุเนี่ยได้ผู้เดียวมัน
อ๋อ
มาแล้วบ่ทานผลชื่อมันสิดับแน่เด้มันจะบ่อันนั้นแล้วนอนนะหันพอดีเบิดนะหัน2 โมงฝ่ายเสียนแม่ก็นั่งเฝ้าอยู่ข้างนี้ บักบึกกุดกินก็ข้างนั้นแล้วก็กำอันนี้จนแข็งเลย ที่ห้องท้ายมันอ้อยตุบบททีอันนี้ มันแปลมันนี่ใครเลย มันพอได้มีอันนั้นถึงใต้โคมที่ชื่อเนาะ
แล้วเสียแล้วนั่งจนแจ้ง
เอาจนแจ้งแล้วในดังไฟจะเตารู้แต่อันนั้นแล้วในโคมกับเบิดนี่นะ
เจ้าเผาผู้เดียว
เผาก็บอกอันนั้นแหละ
สองคนกับลูก
สองคนคนละข้างเลย
ความจนเนาะ
คนจน
แบบจนบ่มีไผเผาศพมันผู้เป็นพ่อนำเลย
บ่ได้มีบ่ได้ไปน้ำผู้ใดสิหาน้ำไผมันมืดเลยมันเด็กเลย จำเป็นจนแจ้งเราก็กำนี่เป็นแข็งแล้วมือเราฝ่ามือ
นอนตายยากขนาด
เรากำนี่ฮะ เราย่านลูกหนีจะดาวหนาแบบอะไรกันเราก็
อ๋อ
เราก็ทำนี่ เราก็มือตาม แบบนี้เลยล่ะเฮ็ดได้ก็บ่ลง เป็นห่วงนี่ไปก็ว่า
เพิ่นเสียในเถียงหลังนี้เลยบ่
บ่แม่นเพิ่นเสียอยู่ดินอยู่เดิน
อันเดหันทาง
เพิ่น
บ่มี
ลงค่ะเด้
ปูไม่แม่น
เถียงบ่มีเฮือน
ปูไม่อัดนอนอยู่แหละเสียตายอยู่ในหั้น
การอาหารลงไป 2-3 มื้อ
อ๋อโธ่ เพิ่นโชว์อยู่เฮ็ดหยังจังมาเผาอ้อยนะ
บ่มีบ่อนอยู่
บ่มีมันอยู่เลยเฮีย
เออมาหา คนอยู่ตามแบบนี้เนาะ
แม่น
โอ้
ความทุกข์
โธ่
ฝ่ายของคุณยังอยู่หลุม
มันเด้ไปมันคุณอยู่มีน้าในบ่อนสุดเลยเด้
บ่รถจอดนะบ่
การรถจอดเด้น้ำบ่อนทางที่ห้วยขึ้นนี่เด่นนี่หินแห้งแต่ใกล้นี่แล้ว
โอ้ ใกล้ๆนี้
แล้ว ไผจะปลูกให้ตู
ตูบนี่ขอน้ำพ่นมาแต่แคมลูกแล้วปุ๊บบักอันนั้นแล้วก็ว่าสิปุ๊บตูบมาแล้วเอาพ่ออยู่นะพ่อได้ตายใส่แบบนี้นะมันบ่ทัน แล้วเราเมื่อยแล้วเรานั่นแห้งแล้วเราตายก่อน
แล้วโซได้โดนบ่
โอ้ยโซ่เป็นปีแล้วเราไปมาคนใจแข็ง
อื
กินตับ
ม
เป็นตับเป็นบีไปกวดสิได้ก็ได้
โอ้
ผมไม่ได้มีแข่งหั่นแหล้ว
ว่างลำบากใจนี่ก็คือนั่งเฝ้าอันชบพ่อ
โอ้ย
สองคนกับแม่หั้นนะผู้เป็นลูกนอนความบ่มีนะ
แม่น
จนแจ้ง
ว่า แจ้งเลยตายคาดเราจนแจ้งตายคาตายคาจนแจ้งจะได้แม่จะได้แล่นขึ้นมาแล้วบัดให้อันให้มันอยู่เอาผ้าตั้งให้แหละข้างบนอยู่ผ้าบัดนี่เขียวๆนี่แหละข้างทบข้างเพียงแม่แล้วมันก็เผาแล้วแม่ก็ขึ้นไปบ้านหาคนไปตั้งเขาทีนี้เขาก็หลั่งลงมาพวกมูลนิธิเขามาช่วยเขาอันเอาไปที่
อืม
โอ้มาช่วยกัน
มาช่วยที่ไม่ได้เสียเงินว่าไปเสียก็เสียแล้วน้ำมันแล้วแม่ก็เด็กเจ้าของอ้อยเพิ่นออกให้500,000เพิ่นเสียอย่างนี้
ค่าน้ำมันบ่
ค่าน้ำมันมันอย่างแล้วแม่ก็เพิ่นปรับใหม่บ้านเด้
มานั่งเฝ้าสวนอ้อยอยู่นี่บ่ครับ
เอาไปก็ไปแล้วเผาไล่งัวไล่หยังแล้ว
อ๋อเพิ่นให้เดือนหนึ่งหลายปานใด
เพิ่นบ่ได้ให้เผาซื่อๆคันว่าตัดอ้อยตัดหยังแล้วเพิ่นจ่ายเงินนั่นแบบนี้แหละเฮาอยู่นำเพิ่น
มาขออยู่นะเนาะ
เขาปลุกตู้อยู่นี่เด้
ตู้อาศัยอยู่อาศัยที่ดินอาศัยที่อยู่
อาศัยอยู่
อยู่เบิ่งสวนอ้อยเพิ่นเลย
เฮาบ่มีบ่อนอยู่หั้นนะ
แม่นแต่ว่าเงินค้ำนี่จ้างนี่เพิ่นบ่ได้จ้าง
อ๋อ
เออ
แต่ว่าฮอดยามตัดอ้อยตัดหยังแล้วเราตัดอ้อยตัดหยังเฮ็ดเวียกไปแล้วเพิ่นเอาเงินให้
แม่เพิ่นบ่ได้เข้าในบ้านเนาะเข้ากับอันนี้เนาะ
อ๋อ
เป็นแนวนี้
เข้ากับบริษัทอันนี้เนาะ
เออก็เลยได้ล้างดินล้างดอนบ่
ขาตกเงินนี่ตัดอ้อยนี่แหละเงินนับอ้อยแม่ขี้ไร่อ้อยนี่สองส่วนนี่แม่ไปมอบให้ทางบ้าน4 ล้าน
อ๋อ
เงิน4 ล้านแล้วแม่บ่มีงัวเลยขอนำเพิ่น4 ล้านมอบมาทางบ้านเพิ่นปรับใหม่ที่ได้กินได้ย่ำเพียงความทุกข์ได้เงินเฮ็ดเวียกอันนี้เลยเป็นตายที่เราเพียงแม่ครับมันมีรถรุ่นใหม่ดอก3-4 คันมันมาแก้ก็มันสิไหวนะเพิ่นสิได้เงินแล้วก็ไปมอบทางบ้านมาให้การจัดตั้งเพิ่นนี่แหละเพิ่นปรับใหม่งวดที่หนึ่งบ่มีแล้วขออยู่ในเงิน4 ล้านอันนั้นเฮ็ดเวียกเงิน4 ล้านนั่นเด้เพิ่นก็เลยอยู่งานการจัดตั้ง
พิลึกพิลืมเนาะ
ทุกข์อีหลี
โหดร้ายอีหลีเนาะ
บัดนี้แหละยังสิอันนั้นอยู่ได้นี่ได้ดินแล้วนี่เนาะทางนั้นเพิ่นซื้อดินให้
ทางพระอาจารย์บ่
พระอาจารย์น่ะพามาแล้วผู้อยู่อันที่ทางบ้านเขา
ต่างประเทศบ่
อยู่ต่างประเทศ
บ่อนเขาก็ทำงานหลายๆมาแล้วเพิ่นเอาเงินให้มาแม่ก็จักเอา
อยู่ไทยบ่ USA บ่
บ่มันอยู่
สิงคโปร์เกาหลีบ่
เกาหลี สิงคโปร์บ่หรือบ่อนคนไปทำงานนั่นล่ะอย่างเดียวปานบ่เห็นในโทรศัพท์นะ
บ่รู้แหล้วคนทำงานหลายๆอยู่ไทยแหละหลาย
บ่ต่างประเทศเพิ่นไปต่างประเทศ
อ๋อ
เพิ่นก็เอาเงินให้เจ้าไปซื้อดิน
เพิ่นเอาเงินให้30,000แล้วก็ไผก็เห็นบ่ดอกถ่ายเอาถ่ายเอา
โดย
แล้วก็มอบให้
ครับ
ไอ้ผู้เพิ่นมาถ่ายหั่นเด้
โดย
ว่าบ่เป็นนะกินแล้วได้หน่อไม้นี่จ้ะ
บอกให้เพิ่น เอาไปซื้อให้
มอบให้เพิ่นซื้อดินที่หยังแม่บ่ถือเงินให้แม่ย้าน
อืม
เพิ่นนี้แบบมันออกในนี่ค่ะที่คนนะคิดเบิดนะ บ่ดีผู้ให้ อย่างนั้นดอก ดินก็เห็นพ่อบ้านนั่นแหละดินเมียเพิ่น
โดย
คนทุกข์หา คิดง้อเดี๋ยวนี้บ่ว่าเพิ่น
แต่ใบตาดินตอนนี้นะเป็นชื่อของแม่ตู้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหั่นเด้
โอ้โต
ถ่าย ในกระตาหั่นเด้ เพิ่นว่าอันพวกอยู่หั่นก็บ่ทันได้ใบแคบทองจักคนก็ได้อีก6 เดือนออกประมาณเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นมาเบิ่งตัวจริงหรือว่าเพิ่นสิช่วยเท่านี้บ่แนวใดก็บ่ฮู้ ฮู้นำคุณเพิ่นนะ
แม่น
บ่ฮู้เว้าเพิ่นนี่ก็
ตอนนี้อยากได้ตูบอยากได้อันนั้นบ่พอส่ำนี้ก็เอาเนาะกับคะแนนได้น้ำเนาะ
โยอยากได้ น้ำเดี๋ยวนี้ฮะกับตูบอยู่อันนี้มันบ่เป็นแล้วหมาเห็นอยู่คันมันพออันนั้นได้ก็เขาสิอยากเอาไปเนาะ
โดย
โอ้อยาก
เมื่อของตายใช่ไผก็เว้าเบิด
พกใช้ดินอยู่พุ่นนะ วางที่ชื่อไว้นะ
ทุกที่ดินใหม่หั้นนะ
อ๋อ
เบิ่นชื่อ
อันดับแรกอยากได้น้ำก่อน
ได้น้ำก็จะได้
บ่ได้ใช้ได้หยังอะไรเนาะ
เฮือนอยู่หั้นแหล้วใช้ไอ้สายไผสักก็อยู่นะ
แม่นแล้ว
น้ำใน
นั่นแล้วได้ลูกเอ้ยจากนั้นน้ำก็ อยากได้ตูบอยู่หั้นนะเฮือนอยู่หั้นนะ
โดยโดยโดย
สูงเนาะเราเนาะ
น้อยก็ย่ามันนะสองห้องพอได้อยู่มันสูงแน่เนี่ยมันอยู่พุ่นเนาะ
โดย
ก็ย่าแล้วก็ปกติไงนะเจ้าก็เห็นแล้วบักน้อยนั่นแล้วตอนเจ้าชื่อเครื่องมันนุ่งดิ
สูบมันนี่สมางไปบ่เป็นแล้วเนาะ
มีเสื้อนุ่งมันเด้ มันมีเสื้อนุ่งหลานก็เพิ่นให้ซื้อมาตัวนั้นก็ไม่หยัง
อืม
ก็คือย้อนกลับไปตะกี้เคยมาซอยเราพี่น้องเนาะ
ช่วยหั่นล่ะมึงมีคนอิจฉาคอย
มีคนอิจฉาอยู่
มีหั่นแล้ว
ไอ้ศีชา
มี
เออโต
ค่อยฮู้เบิดตัวจริงเขาว่ากันทางเบิด
คนในบ้านบ่
บ้านนี้แล้ว
เคยมาซอยแล้วล่ะ
โดยโดย
เอาข้าวเอาไก่เอานั่นนี่เนาะมาให้ตอนนั้น
รถที่ ไก่ก็ได้บักละลายเป็นร้อยป่ายขึ้นไปแคมแล้วมันตายเบิดไก่สองเทื่อสามเทื่อ ก็เพิ่นนี่แล้วทำอีก
อ๋อ โดย
เอามาให้เลี้ยงอะนะให้เพิ่นขยายพันธุ์
เอามาเลี้ยงไก่สี่ตัว
เอามาแต่โดนบ่บ่
แต่โดนเนาะ
แต่โดนแล้วหลายปีเติบ
และ
อ๋อ
แล้วเฮาหมดเลยมาหาบ่เห็นเราขึ้นไป หาอยู่แคมป์เห็นเพิ่นอยู่แคมป์แบบเป็นคนงานในแคมป์กันพออยู่พอกินในตอนนั้น
มีแต่เท้าเห็ดแม่ก็หาหน่อไม้ขายคือเก่าแต่ว่ามันหาบ่ปานนี้ถูกนะ
อ๋อ
เพิ่นนี่แหละมาให้หั่น
โอ
ข้าวกับเพิ่น้สีมาให้กิน
บ่าวโอลิบ่
แม่นแหละ
สุดยอดจริงๆเว้าอีหลีเนาะ
ไก่อันสี่ตัวเอามาให้นั่นก็
ประวัติเบาหลีนี่ติ
แม่
ดีหลายเนาะ
ไก่เพิ่นเอามาให้สี่ตัวได้น้อยได้แนวแล้วขึ้นไปฮุบไปแคมเบิดนะ
แบบว่ามันขยายพันธุ์เนาะ
ตาย โอ้ตายเบิดไก่มีแต่แนวนี้ใหญ่ ตัวทีบอีกเพิ่นเอามาให้
แต่ว่ายังบ่มีไผช่วยเหลือเข้ามาบ่เฮ็ดตูบเฮ็ดหยังให้
บ่มีไผ
กำลังตอนนี้ก็คือว่ากำลังได้ที่ดินเนาะ
เพิ่นนำได้ที่ดิน
ก็คือที่ดินก็ใกล้ๆกับลุงวันไซแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่บ่รู้ก็ได้
แม่น
อ๋อใกล้ๆบ้านแนว
ใกล้ๆกันเพราะมันเป็นดินตอนเดียวกัน
อืม
ใช่ใช่
ข้างๆกัน ลุงวันไซประปั่นเด้
อีปันฮะบ่
แม่น
มันห้องเสี่ยว
ใกล้ๆกันนะเนาะ
ใกล้กันนั่นแหละโต้เดียว
ใกล้ๆกัน
แถวเพื่อนเขาเบามานนี่บ่ได้นะ
ไปบางมานอยู่นอกพี่
อ่า
ข้างๆกันนะเนาะ
อันนี้ก็ ข้างกันนั่นแหละ แม่เราอยากได้แต่น้ำนะเดี๋ยวนี้อยากได้น้ำเลยอยากได้เฮือนนะบ่ใหญ่ก็สูงๆนะเพิ่นเฮ็ดให้ นี่พอฟ้าก็สิฟ้านะไปแนวใดรถล่างนะใช้ขึ้นไปเบิดนี่
งบประมาณจัก 10 ล้านนี่เนาะ
น้ำนี่ก็ประมาณ7-8
งาน
พันน้ำ
บ่ได้เด้อลูกเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเป็นหมื่นพุ่นบ่
ได้ บ่ฮอด
บ่ได้เด้อมันจะ
เพราะว่า
เราบ่ได้ใช้ใดเนาะ
แม่นเราบ่ได้ใช้ใดเด้ถ้าเราใช้ใดก็สิแพงกว่านั้น
เราบ่มีไฟฟ้าอีกแล้ว
ถ้าเราใช้ใด
อยากปลูกหันปลูกนี่เด้ท่านมันก็กว้างบ่ทั่ว
ยวกเอาแล้วสุก
ได้
ก็
เนาะ
ก็ย่ามันดอกคะแนนมัน
คะแนนได้ว่าได้ย่วงเอาก็เอานะเนาะคะแนนได้เนาะ
โอ้ยนวกก็นวกนะคะแนนได้น้ำบ่มีน้ำคือแบบนี้เดี๋ยวนี้รำคาญเท่าใดนี่ บ่ได้มีน้ำมีสั่งได้ในนี่นะไปกินอยู่วัดนะเนี่ยพ่อผู้ใด
อยู่นะ
ไปเปิดเอานั่นพอบ่
แล้วพ่อเพิ่นบ่ได้ขี้ที่มันบ่มีน้ำมันคือมีน้ำมันกับลูกไปเอา
อ๋อ
มันบ่มีน้ำมันอึดน้ำลูกเอ้ย
โอ้
มันขาดน้ำมันขึ้นเอาอะไรขึ้นแนวใดขาดน้ำมันสิสะอาดจะอมหยัง ฮ้อนจะตายพุ่นแล้วก็ได้ มันฮ้อนมันเอานะ
โดยโดยโดย
มันอยู่กลางเดินมันยังฮ้อนแฮงเนาะ
ทุกข์กับยากก็มีน้ำมีน้ำยังใครเพิ่นอาบนะ
แม่น โดย
หาหันหานี่มา ปกติก็มันบ่อยู่มันมีน้ำอะไรมันก็พาอาบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันมักอาบบักน้อยๆมันใหญ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
มันชัดขลาดขลาดขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ แม่อยากได้อันนั้นคือว่าคือแม่เสนอแล้วลูกเอ้ย
มันทุกข์เนาะเฮ็ดจั่งใดแล้ว
เอา
ทุกข์ยาก
เฮือนไม้เฮือนนั่นก็เอานะสองห้องพอได้อยู่นะพาไม่หอกไม่เฮียก็ได้
พี่น้อง
ปลุกตูบปลุกหยัง
กับน้ำระยะนะ
โดย
ดินได้แล้วเพิ่นให้แล้วดิน
โดยโดย
นี่แหละพี่น้องไอ้ผู้ทุกข์ก็ทุกข์แท้
แม่น
ยามตายก็จนบ่มีวันตายใช่คือว่าแหละ
บ่มีบ่อนตายโอ้ย
คิดผู้อันนี้เนาะโอ้ยพาได้ฟังเรื่องราวแล้วแบบ
บ่มีบ่อนตายอะไร
สลดใจบ่
สลดใจนำบ่
เศร้า
แต่ว่าปูไม่อัดนอนเพื่อโอ้ย
ปูไม้อัดใน
เปิดรอความตาย
เสียชีวิตอยู่หั้น
ที่ดินนี่นะ แล้วก็เอาเรานอนใส่นะแล้วว่าไปเอาค่อยลงแล้วว่า
เกิดบ่ได้
เอาค่อยลงพุ่นตายอยู่พุ่นแล้วว่านี่ก็แม่นเขาก็ไปให้ตายเถียงเขานะว่า
บางคนก็ตายไปแล้วเขาก็ยังบ่ทิ้งอยู่นี้ใส่แก้วไว้เนาะ คนรวยเพิ่น
คนรวยอันนี้
อันนี้ มีร่างกายใช่คนทุกข์
ตายผู้ใดไม่ชอบเห็นโอ้ยเขาเป็นให้
ยากเนาะ
ได้ฟังแล้วก็
ให้ก็ให้ได้จะให้แล้วเขาก็ได้อีตนสงสารนั่นแหละ
โดย
เขาก็ช่วยอย่างบ่ได้ดอกคันนอกจากแบบนี้ มีกล้องมีหยังแบบนี้เลย
เพิ่นบ่ฮู้เนาะ
โดยโดย
แม่มันอ้อยท่วมเบิดทีบอย่างนี้ใครจะเห็น
บ่ฮู้ เลยว่าบ่มีไผโทรบอกหั้นนะเลยบ่ได้ฮู้พี่น้อง
มันบังเบิดทีบอ้อยมัน
โอ้ก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
หกมันบ่ได้แปลนอย่างนี้ได้
คันฮู้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอยู่ดอก
อ๋อ
เก็บภาพบรรยากาศความเศร้า
เศร้าสลดใจ
แม่นสิได้เข้ามาช่วยเพิ่นอยู่คันฮู้นะ
อืม
เศร้าบ่พ่อแพทย์
เศร้าอยู่ไปฟังเรื่องราวได้ก็ได้
บ่ว่ามันเป็นปากมันยังออก
ผมว่าปากบ่ออกเลย
แล้วทำใจอยู่นานบ่แม่ตุ
ทำใจแน่ได้
ทำใจเสียผู้เป็นผัวไปนี่
โอ้ยฉันอยู่บ่ได้เถอะลูกเอ้ยสิเว้าเพียง
อยู่บ่ได้
จนอยู่บ่อยากได้เพิ่นละขึ้นฮอดเป็นห่วงหั่นแหละ
เป็นห่วงเรา
เอ้า ว่าขออนุญาตบักคำซ้ำมาตัวนี้ตายนะ
นะคันซ้ำมาคนรวยเพิ่นนี่ยกประกันงานศพให้ได้เนาะ
พวกมูลนิธิเพิ่นเอาไปทิ้งให้มาแต่สวรรค์เพิ่นว่าบ่ฮู้ก็สิมีผู้อันนั้นไปแล้ววะแม่ก็บ่จักตอนนั้น
แต่ทางการจะตั้งเพิ่นแล้วโทรบอก
ก็สิแม่นนั่นแหละแม่บ่มีอีหลีเองนี่นะ มันลูกเอามาก็หลายเติบมันปิ้นปัวแล้วจนเบิดตั้งคบตั้งคายโรงมาโรงหมอโรงหมอกู้มันธรรมดาจังดอก ก็มื้อสิตายแท้ๆก็เอาไปโรงหมออันนี้อีกเดี๋ยวนี้
โอ้
เงินบ่พอจนขายมาใช่
โอ้น้อยบ่
บักตุ่มมึงกุดหาบ่พอค่ายาขายมาตื้มมันบ่พอ250,000ค่ายานี่
ขายมา ขายหมา
ขายมาตื้มใช้เงินเลยเอาผัวออกมานี่
ขายให้เวียดบ่
บ่ขายเวียดมันเลี้ยงทีนั้นมันบ่เห็นมันกินนะ
เป็นเนาะ
ขายมันขายเลยโอ้ลูกมันทั้งเบิดเลย
มันก็เสี่ยงชีวิตเพื่อมาช่วยพระเจ้า
จำเป็น ได้ที่ตัวนี่
ฟังเอาพอแพทย์ความลำบากเนาะ
อืม
บักตัวนั้นก็เข้าห้องหมอหันกระเพาะซอดตอนพ่อเป็น บัดนี้ข้าจะได้11 ล้านอยากได้11 ล้านบ่มีเงิน ลูกหั่นล่ะ
11 ล้าน
เขาจะได้ผ่าตัดนี่เอโกเอโกเบิด
ป้า
สะหืดสะยานี่เพิ่นมาเบิ่งสภาพตัวจริงตอนอยู่แคมป์อันตอนที่ออกมานี่แหละเพิ่นก็เลยปะเลย
พอแพทย์ยังบ่เคยเห็นเงิน11 ล้าน
โอ้เติบเนาะ
หั่นเด้ ทำได้เพิ่นนโยบายนะ เพิ่นมาเบิ่งตัวจริงมันบ่มีเงินเดือน1.5 ล้านซื้อข้าวกินแหน่จะสักเดือนหลายคนนั่นเด้ เฮ็ดเวียกบ่ได้เขาก็ให้ออกเลยแต่เขาก็ให้หนีแล้ววะ
โดย
เมื่อไปยาม มานี่แหละฮุบมาเลย จำเป็นนี่ชื่อมาอยู่ที่ชื่อจำเป็นนะ
อยู่แล้ว
ฮุบมาที่ชื่อแต่ฮุบคืนมาที่ชื่อ
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้จะกินกับหยังแต่ละมื้อมันอยู่แบบ
หน่อไม้บ่
หาหน่อไม้หน่อมันลำบากก็มีหมู่หันมีนี่หอยให้กินอย่างเงี้ยไปคะแนนมีข้าวเดี๋ยวเพิ่นเอาข้าวมาให้40 โลยังว่าเด้
อืม
ใครจะมีข้าวยังว่า
สมมุติเบิดข้าว40โลนั่นสิเฮ็ดจั่งใด
เราก็หากินอยู่แล้วเนาะ
หากินไปเรื่อยๆเนาะ
หา
หากินไปหน่อไม้หน่อมันแม่เคยหาเด้
อ๋อ
นี่ก็นั่นเขาหาดอกเขา
จักแนวเฮ็ดเนาะ ความ
บ่จักแนวเอาลูกนั่นเขาก็หนีนั่น เขาทิ้งนั่นเสีย
ความทุกข์นี่ตั้งมันโหดร้ายอีหลีเนาะ
อยู่กับปกตินั่นแหละ นอนนั่นแหละ พ่อย่างเพิ่นไข้แน่ได้ พ่อตายแล้วมันก็ต่าง คิดเอาแล้วพ่อแล้วลูกเอ้ย บ่มีพ่อแล้วมันต่าง
โอ้ย บ่ได้
ฟังเรื่องราวก็เศร้าใจอยู่ เอ้า จั่งใดบ่
ให้โตนแล้วพี่น้องเนาะ
อึ้งติ
มีแต่ว่าอยากให้ FC ผู้ใดที่เพิ่นมีกำลังแฮงแน่ติดต่อ
แม่น
มาอยากช่วยลาวเจาะน้ำเจาะใน ถึงสิบ่ทันได้เฮือนก็ต้องการน้ำก่อนก็เจาะน้ำให้ลาวก่อนก็ได้พี่น้อง ตามกำลังแฮง
หรือว่าได้งบเฮ็ดตูบเฮ็ดหยังให้ลาวแน่เนาะ
โอ้ แม่
พอได้บ่อนซ่อนบ่อนเซาเนาะ แม่ตู้เนาะ
แน่ละลูกเอ้ย
FC บางท่านขนาดผู้แข็งแฮง ผู้ที่กล้ามบักใหญ่ ครบลูกครบเมียยังเพิ่นยังช่วยเนาะ
แม่น
นี่เพิ่นยังอยู่กับหลานน้อยสองคนพี่น้องเอ้ย เว้าความซื่อก็ได้
สองคนกับกระทิงเนาะ
อ๋อ สุดท้ายมาบ่มีผู้ซอยบ่พี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้ดินแล้ว ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นคือกัน
แม่น
ที่เพิ่น
ครู
ผู้ใหญ่ใจดี
เอ้ย
ครูเบิดทีมงานเพิ่นแล้ว
พระอาจารย์เนาะ
พระอาจารย์นี่แหละ ขอขอบคุณเบิดทุกทีมงานเพิ่นแล้ว
อึ้งเลย ว่า
มันอ่านบ่ได้ดอกชื่อเพิ่นน่ะ จะชื่อต่างประเทศ
ชื่อภาษาอังกฤษก็
ภาษาอังกฤษ เอาละเสิร์ชดู
ต่างประเทศ
เนาะ
เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นแบบนี้เลย
เพิ่นแกว่งหัวเลย รันทดเกินไปบ่เพิ่นว่า
เพิ่นจะแบบนี้แหละ ผู้ใดก็แบบนี้เลยนะ ผู้ใดก็ได้
เหงาเนาะ
ใช่ หัวเลยเนาะ
เห็นแม่นี่เอง แบบว่าน้ำตาตกพุ้นละ พวกต่างประเทศมีสองคนนะ น้ำตาตก
โดย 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 โดย
14 คนมามื้อน่ะ มื้อเต็มหมดที่
บินมานะ
บ่มีคนลาวสามคนพวก แม่ว่าบ่เป็น
จุมเขาเว้าแสน เขาเว้าต้า
บ่าวต้า บ่าวแสนบ่ได้มานี่นะ
แม่นบ่
บ่าวต้าแล้วก็สาวแวว บ่าวเวียด
แม่นบ่
เวียดแล้วแต่งงานมื้อที่ 21 เหรอ
อ๋อ
ยินเพิ่นเว้า เจ้าก็สิยากแล้วว่ามันไปละบ่อนแน่เนาะ จังบ่ได้มานี่
โดย โดย โดย
บ่าวต้าแล้วเซ็นให้คำดอกคำดิน แล้วก็บ่าวจิตเพิ่นเทื่อดอก บ่าวแสงบ่
บ่าวแสน
แสนบ่
โดย
เพิ่นเซ็น เซ็นดิน เจ้าเองเซ็นฮับให้เบิดนาง
โดย โดย
โดย โดย โอเคเนาะ แม่ตู้เนาะ จะได้ก็สู้ต่อไปแหละเจ้าก็ได้ พ่อตู้ก็ยังเป็นห่วงเจ้าอยู่แบบนี้
ว่าบ่ได้หนีไปไส
โดย อยู่ในใจตลอด
มาปูนมาซ่าเขาจะได้มาสูดลูก
บ่ได้สูด
โอ้ บ่ได้สูดเลย
บ่
แล้วเฮ็ดให้เจ้าจะมีเงินซื้อเกลือแป้งนัวซุมื้อนี่
ศพก็แม่นเป็นไปเบิดเลย
มันมี 30 บ่าวลิสิให้เพิ่นตู้เบิด เอาแม่ตู้ เอาเงินให้เจ้าไปซื้อนั่นนี่กินเด้อ
โดย โดย
ซื้อแนวเย็นกินเนาะ
เอาบอสก็มีหลายที่จริงบ่บอสนี่
เอา โอเคเด้อแม่ตู้เด้อ
จังใดก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ตู้เด้อ จังใดก็
สาธุ
สู้ๆเด้อแม่ตู้เด้อ ต้องคิดน้อยมกน้อยใจสู้ต่อไปอะไรแม่ตู้เอ้ย
ชีวิตคนเฮา
แม่นชีวิตคนเฮา
สาธุ สิ่งที่แม่ต้องการก็คือว่าลูกเอ้ย จังได้น้ำกับเพื่อน บ่ว่าดอก
อยากมีบ่อนพักบ่อนเซาบ่อนอยู่อาศัย
อย่างน้อยก็เวลายามสิตายหมู่บ่ไล่หนี
แม่น บ่อยากมันเป็นคือผู้ตู้เนาะ นอนอยู่ในนั้นเนาะ
แบบนี้แหละนี่
โอ้
ตายนี่บ่มีบ่อนตายใส่นี่ ตายในขี้ดินนี่แหละนี่ ขี้ดินละล้านนี่แหละครับ
นี่ปู่นอนตายเลย
เอา โอเคแม่ตู้ สบายดีเด้อ สบายดี สบายดีครับ
สบายดี สบายดี